มีใครชอบความแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าของเจ้าม้ายูนิคอร์นไลล่าจากหนังบาร์บี้เจ้าหญิงแห่ง Swan Lake บ้างไหมคะ เราว่านางเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญ และตัวสร้างสีสันให้กับหนังเรื่องนี้สุดๆไปเลยนะ เพราะลำพังโอเด็ตที่รับบทโดยบาร์บี้คนสวยของพวกเราน่ะ คาแรคเตอร์นางค่อนข้างที่จะอ่อนหวานแล้วก็เรียบร้อยมากๆ ซึ่งพอได้เจ้าไลล่าจอมแก่นมาดำเนินเรื่องร่วมกันแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเลยจริงๆ ด้วยความแก่นเสียวเปรี้ยวซ่าตัวตึงแห่งป่าเวทมนต์เนี่ยแหละค่ะ จึงทำให้ตัวละครนี้นั้นมีวีรกรรมสุดแสบเยอะแยะไปหมดเลย ดูสิคะขวิดหมดไม่สนลูกใครเลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ นอกจากวีรกรรมสุดแสบที่พวกเราได้เห็นกันในหนังแล้ว ครั้งหนึ่งไลล่าก็ยังเคยมีอีกหนึ่งวีรกรรมนะคะ ที่ทำเอาทั้งป่าเวทมนต์เนี่ยพังพินาศกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมารับชมไปพร้อมๆกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดที่จะกล่าวถึงนี้นะคะ มาจากเกม Barbie Swan Lake ค่ะ
Hi, Odette. Hi. I wonder where she's off to. Lila, what are you doing here? You know that we aren't supposed to be in the vault without Odette.
Shh! It's a surprise for Odette. I want to make our picnic extra special. I'm just looking around for some magic. Whoops!
Now you've done it. Just look at the forest. All the magic is gone.
Oops.
I'll go for the Fairy Queen.
No, no, don't do that. Oh, I know. Get Odette. She'll help us.
นี่นะคะโฉมหน้าของตัวต้นเรื่อง งานนี้เรียกว่า โอเด็ตปุ๊บปั๊บรับโชคสุดๆเลยนะคะ ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีกค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ เวทมนต์ทั้งป่าได้หายกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าทั้งไลล่าและโอเด็ตจะช่วยกันแก้ไขเรื่องนี้ยังไงบ้าง
Oh, Lila, what have you done now? Don't worry, I'll be here to help too.
Odette! Odette, over here!
Oh no, Lila! How did you wind up in the middle of Swan Lake? Let's help Lila get off the island.
สำหรับด่านแรกนะคะ เรามาอยู่กันที่บริเวณของริมทะเลสาบ Swan Lake ค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการตกแต่งบริเวณนี้ด้วยสัตว์นานาชนิดก่อนค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเด็ตของเราก็จะขี่เรือหงส์มารับไลล่าค่ะ
Lila, we're coming to get you.
I'm saved! <laughs> I'm saved!
Now, should we go see what the rest of the forest looks like?
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันที่จุดเดิมกันแล้วค่ะ
I think we got ourselves a magical forest without any magic. How do we fix that?
We'll have to make 5 special wands to enchant the forest again.
สิ่งที่เราจะต้องทำต่อจากนี้นะคะ ก็คือหาส่วนผสมที่ซ่อนอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ เพื่อทำการสร้างไม้คทาค่ะ เราก็จะต้องทำการหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบสูตรนะคะ พอได้ส่วนผสมครบแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำคทากันค่ะ โดยคทาอันแรกที่เรากำลังจะทำคือคทาดอกไม้นะคะ ก็ทำการหยิบส่วนผสมลงในขวดตามสูตรในหนังสือได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการร่ายเวทให้กับคทานะคะ เมื่อสำเร็จแล้วเราก็จะได้คทามาค่ะ สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้นะคะ ก็คือการนำคทามาร่ายเวทให้กลับคืนสู่บริเวณของ Swan Lake ค่ะ และด้วยความที่เป็นคทาดอกไม้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าพอเราทำการร่ายเวทลงไปแล้วเนี่ย จะมีดอกไม้ปรากฏขึ้นมาแบบนานาชนิดเลยเสร็จแล้วนะคะกับภารกิจในเขตแรก Swan Lake ของเรากลับมาสวยงามดังเดิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เขตต่อไปของป่าเวทมนต์กันเลยค่ะ
The flower tree is beautiful, but it's not playing any music.
I wonder what I did now.
เอาละค่ะ สำหรับเขตนี้นะคะ เขาจะมีชื่อเรียกว่า Flower Tree ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นบริเวณที่มีต้นไม้ที่ออกดอกบานสะพรั่งนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะ เราจะต้องทำการหาวัตถุดิบในบริเวณนี้นะคะ เพื่อมาทำคาถาวิเศษ โดยด่านนี้จะเป็นการสร้างคทานางฟ้าค่ะ เมื่อเราได้คทามาแล้ว ก็ดำเนินการร่ายเวทได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจในด่านนี้นะคะ ที่เราจะต้องทำการสร้างสรรค์เสียงเพลงค่ะ สำหรับที่จะใช้เปิดในงานปิกนิกของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง
The flowers in the forest were going to play music for the picnic, but they've forgotten how to play together. We need to find 4 flowers that all play the same song.
Click on Odette to hear the song you want to match.
นี่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนี้นะคะ ก็คือพอเราฟังเพลงต้นฉบับแล้วนะคะ ให้เราทำการกดที่ดอกไม้แต่ละชนิดค่ะ เพื่อเทสคีย์กันก่อนนะคะ โดยแต่ละดอกเนี่ยก็จะมีเสียงที่ไม่เหมือนกันนะ เราก็จะต้องกดฟังแต่ละดอกไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อครบทั้ง4ดอกแล้วและเป็นคีย์ที่ถูกต้องนะคะ ดอกไม้ทั้งหมดก็จะบรรเลงเพลงให้เราฟัง1ครั้งค่ะ
You found all of the correct flowers. Great job finding all the right flowers. Now let's listen to them play together.
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จภารกิจในเขตนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เขตต่อไปกันเลย
We found the swan nursery. Look at the nest. But the swan should be hatched by now.
They were invited to the picnic. We should see if they need help.
สำหรับเขตนี้นะคะ จะเรียกว่า Swan Nursery ค่ะ หรือว่าเป็นเขตอนุบาลเพาะพันธุ์หงส์ค่ะ ด่านนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามันมีความน่ารักมากๆเลย เพราะว่าเราจะได้เห็นลูกหงส์ขาวตัวน้อยๆขนปุกปุยด้วย
These beautiful swan eggs were about to hatch, but they were knocked out of their warm nest. We've got to put the eggs back.
ซึ่งเราก็ต้องทำการนำไข่หงส์นะคะ มาวางคืนสู่รังค่ะ โดยไข่แต่ละฟองจะต้องเรียงให้ถูกต้องด้วยนะ ในลักษณะของสีหรือลวดลายที่เหมือนกันค่ะ ถ้าเราวางเรียงกันได้ถูกต้อง ไข่จะฟักออกมาเป็นตัวนะ อุ้ย น่ารักมากๆเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าน้องเขาจะหิวนะคะ เดี๋ยวเราทำการป้อนอาหารกันสักนิดดีกว่า พอเราป้อนครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเราต้องกลับไปหาส่วนผสมเพื่อทำคาถาวิเศษกันต่อนะคะ โดยสำหรับเขตนี้นะคะ จะเป็นคาถาที่มีชื่อว่า Itsy Bitsy ค่ะ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะประมาณว่าคาถาเล็กจิ๋วค่ะ เราก็จะต้องทำการหาส่วนผสมที่ซ่อนอยู่ในด่านนี้ให้ครบนะคะ เช่นเคยค่ะ พอเราได้คาถามาแล้วก็ทำการร่ายเวทได้เลยนะคะ ก็จะเห็นไหมคะว่าพลังวิเศษของคาถาอันนี้นะคะ เขาสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นผีเสื้อแมลงต่างๆขึ้นมาด้วย ก็เรียกว่าสมกับชื่อคาถาเล็กจิ๋วเลยนะคะเวทมนต์กลับคืนมาแล้วค่ะ สวยสดงดงามเลยทีเดียวสำหรับเขตนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เขตต่อไปกันเลยค่ะ
Wow! I wonder what's behind that huge door.
Surprise! The crystal door leads to the Moonlight Picnic. Only it's locked now.
We need to help all our friends and bring the magic back to the forest. Then we can use all five wands to enchant the door.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เขต The Crystal Door ค่ะ หรือว่าประตูคริสตัลนะคะ ที่ประตูนี้จะนำพาเราไปยังงานปิกนิกใต้แสงจันทร์ค่ะ และเช่นเคยค่ะ เราจะต้องหาส่วนผสมในการมาทำคทานะคะ โดยสำหรับคทานี้มีชื่อเรียกว่า Sparkle Wand หรือคทาแห่งความระยิบระยับค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าเริ่มมีคริสตัลขึ้นมาแล้ว ก็ระยิบระยับสมชื่อคทาเขาเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำหรับเขตนี้นะคะ ที่เราจะต้องทำ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าคืออะไร
The fairies are supposed to bring their flower lanterns to the picnic, but it looks like all of the lights have gone out.
เอาละค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการรวบรวมแสงไฟในการที่จะมาทำโคมไฟดอกไม้นะคะ โดยเราก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะ พอเก็บครบแล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่าดอกไม้หรือว่าโคมไฟที่อยู่ด้านบนนะคะ เขาจะร่วงมาใส่ตะกร้านะ แล้วก็นำมาตกแต่งบนต้นไม้ซึ่งเป็นบ้านของเรานางฟ้าได้เลยค่ะ ก็จะเป็นอันจบภารกิจของเขตนี้นะคะ
The lanterns will look beautiful at the picnic.
And now the fairies have light in their village again.
เดี๋ยวต่อไปเป็นเขตสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันเลย
The fairies paint beautiful pictures on the walls in the valley across the bridge.
But all the magic is gone from this part of the forest. I bet the fairies need our help.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Fairy Valley ค่ะ หรือว่าหุบเขานางฟ้า ซึ่งเป็นเขตสุดท้ายของป่าเวทมนต์แล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปปิกนิกกันแล้วนะ ขั้นตอนเช่นเดิมเลยค่ะ ทำการหาวัตถุดิบมาทำคทากันก่อนนะคะ โดยคทาของด่านนี้คือคทาสายรุ้งค่ะ พอได้คทามาแล้วก็มาร่ายเวทกันเลยค่ะ สายรุ้งมาเต็มเลยงานนี้ และด่านนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งภารกิจค่ะ คือเราต้องช่วยกันทำความสะอาดภาพวาดของเหล่านางฟ้าค่ะ
Did you know that fairies are wonderful painters? But now their beautiful pictures are covered with dust and dirt. The fairies need our help to bring back the magic and beauty to their pictures.
เราก็ทำการใช้อุปกรณ์นะคะ ระบายลงไปเพื่อเป็นการปัดฝุ่นภาพวาดบนผนังค่ะ แล้วก็จะมีขั้นตอนของการลงสี create ชิ้นงานได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต้องบอกว่าตัว gameplay หลาย ๆ ส่วนอย่างเช่นจุดนี้ แล้วก็จุดที่เราทำการสร้างคทานะคะ เรามีการตัดแบบข้ามๆนะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป จะบอกว่าลำพังแค่ระบายสีตรงเนี้ย ตอนเล่นจริง ๆ เราใช้เวลากับเขาไปราวๆครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
Whew, that's it. The forest's all enchanted again. It wasn't so tough.
Excuse me?
I mean, it's time for the picnic. Let's head back to the Crystal Dome.
เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ประตูคริสตัลที่จะพาเราไปสู่งานปิกนิกสักทีนะคะ ให้เราใช้คทาทั้ง 5 นะคะ ที่เรามีอยู่ในการร่ายเวทให้กับประตูแต่ละส่วนค่ะ เพื่อให้ประตูเปิดออกนะ
We did it! Woo-hoo!
It's time for the picnic? Look, Lila. There's our fairy painting and the baby swans.
It's better than I had even imagined, but I ordered a moonlight picnic.
Let's try bringing some magic back first.
Use your wands to enchant 5 different areas.
อ้าว สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เรายังต้องมาทำการร่ายเวทมนต์ให้กับบริเวณนี้อีกครั้งค่ะ โดยให้เราเลือกใช้ไม้คทาทั้ง 5 ที่เรามีนะคะ ในการที่จะดีไซน์พื้นที่บริเวณนี้กันได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วคทาแต่ละแบบยังสามารถเสกชุดสวยๆให้กับโอเด็ตและไลล่าด้วยนะคะ
Wow, the picnic area is absolutely amazing, Lila.
Yep, I definitely like it.
Because you have brought the magic back to the entire forest, here is an extra special wand that can turn day into night.
พอทำสำเร็จเราก็ยังจะได้คทาวิเศษมาอีกอันค่ะ ก็คทาอันนี้แหละค่ะที่เขาจะมีความสามารถในการเปลี่ยนกลางวันให้เป็นกลางคืนค่ะ ในที่สุดสองเพื่อนซีก็ได้ปิกนิกกันสักทีนะคะ แหมเกือบไปแล้วนะไลล่า ถ้าไม่ได้โอเด็ตมาช่วยสงสัยงานนี้จะไม่ใช่แค่อดปิกนิกแล้วล่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับวีรกรรมสุดแสบของไลล่า เจ้ายูนิคอร์นตัวตึงแห่งป่าเวทมนต์สำหรับเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมที่ไม่ได้ซับซ้อนหรือมีปริศนาอะไรให้ไขมากมาย แต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นได้แบบเพลินๆเลยค่ะ แต่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ เราอยากให้เขามี cutscene สวยๆมากกว่านี้สักนิด แต่โดยรวมแล้วตัวเกมก็ทำให้เราได้เห็นอาณาเขตของป่าเวทมนต์ที่มากขึ้นจากในหนังอยู่เยอะเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นเกมนี้กันบ้างไหม คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ คลิปหน้าอยากดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์กันไว้ได้เช่นกันนะคะ และถ้าถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ